เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านกำลังรับชมช่องจูโฮมไม่นะผมสำหรับวันนี้จะพาทุกคนไป รีวิวเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดแล้วก็เปิดเซิร์ฟแล้วนะครับวันนี้ก็ Persona 5 Phantom Parade X นะครับผมก็ซึ่งเป็นเกมที่มาจากอนิเมะเรื่อง Persona ครับก็คือเป็น Persona ภาค 5 นั่นแหละเดี๋ยวเราลองไปเล่นในเกมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับเพราะว่าผมก็เคยเข้าไปเล่นในเซิร์ฟจีนมาแล้วนะครับแต่ว่าก็อ่านไม่เข้าใจเข้าใจไหมภาษาไม่รู้เรื่องนะครับก็เลย เดี๋ยวตอนนี้มันเปิดในเซิร์ฟเป็นไทยแล้วแต่ว่าน่าจะเป็น global นะครับผมเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูดีกว่าครับในเกม Let's go โอเคครับตอนนี้เรามาในส่วนของล็อบบี้ทุกคนครับนี้เรามาเริ่มเกมกันดีกว่าครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อกี้พี่ก็ลองตั้งค่าดูก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะคือพี่อ่ะไม่เคยเป็นแฟนคลับของ Persona เท่าไหร่นะครับคือเคยดูภาคเดียวคือภาค4นะครับเพราะว่า ไม่อินกับภาค5เท่าไหร่นะครับก็เลย อาจจะแบบไม่ได้รู้ story ของมันมากนะครับแล้วก็บวกกับไม่ได้เล่นเกมภาคหลักของมันในตอนแรกด้วยนะครับก็คือในภาคในคอมในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆที่ เรารู้จักกันอยู่นะครับก็คือใครที่รู้จักก็คือจะรู้จักแหละเนาะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่รู้ว่าเป็น turn based นะครับเพราะว่าเคยเข้าไปไล่ลองในเซิร์ฟจีนแล้วตอนนั้นยังอ่านไม่ออกไงเนาะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนเนาะอ่านไม่ออกจริงๆอันนี้ผมตั้งกราฟิกเป็นแค่ semi high นะทุกคน น่าจะเป็นคาสิโนเนาะเพราะว่าตัวหลักเราเหมือนจะเป็นโจ๊กเกอร์ก็ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่างานหลักของมันคืออะไรแต่ว่า เดี๋ยวเราดู cutscene สวยๆไปแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องจูเขาไม่อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมและใครที่ชอบก็อย่าลืม อีกครั้งนะครับก็คืออย่าลืมกดคอมเมนต์+1มาให้กันด้วยนะครับว่าจะมีคลิปต่อๆไปในเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผม อันนี้คือเขาลักลอบเข้ามาเหรอ อันนี้คือบริการก็เริ่มออกงานแล้ว แต่มันมีเสียงเพลงผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามันอาจจะแบบเข้าข่ายได้นะผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกันครับ โอเค อันนี้คือให้เราเดินแล้วใช่ไหม
アタッシュケースは。
อะไรอ่ะ ต่อเราเดินแล้วนะอันนี้ จัม
それにしてもさっき大勢の客の上であえて姿を晒したのはうまい陽動だったな。
จัม โอเค อันนี้ผมเล่นอ่านอีมูนะทุกคนอาจจะแบบ
さすがはジョーカーだ。
ไม่ได้เสถียรมากอาจจะมีแบบภาพดำบางครั้งนะครับผมไม่ต้องแปลกใจเนาะ เกมมันยังใหม่ อันนี้คือไปไหนเอ่ย
よし、敵の目がジョーカーに集まってる。
ทางนู้นใช่ไหม อันนี้เหรอ
こっちはうまく抜けられそうだ。
ไม่ใช่เหรอนี่เหรอ
落ち合う場所は分かってる？大丈夫、
โอเค ปึ๊บปึ๊บ
誘導できる。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พิวเหลือเกิน ได้เจอแล้วอ้าว มันกลายเป็นอย่างนี้ล่ะ บริการบิดนะ ปัง เอ้า มี โอ้โหผมขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับ มันมีฉากน้องด้วย ผมก็ขออนุญาตข้ามแล้วกัน โอเคครับ สู่ cutscene การเล่น gameplay ครับ
戦力比較
เอาละ มันสอนโจมตีละ
そのまま倒しちゃって。
เลือก Persona แล้วก็เลือก อ๋อเนี่ยมันจะมีบอกกันนะเป็นท่าที่ชนะท่าหรืออะไรพวกนี้นะ Please follow อ๋อ เลือกตัวละคร งานภาพคือผมรู้สึกว่า UI มันเป็นเสน่ห์ของมันมากเลยเนาะ แล้วก็บวกกับงานภาพมันนะ ค่อนข้างเด่นนะ อันนี้ผมขออนุญาตนะ คือผมรู้สึกว่าอยากให้กราฟิกมันสวยกว่านี้นะ ขอตั้งเป็น best เลยแล้วกันนะครับ คือยังไงมันก็ไหวอยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นอีมูใช่ไหม ขอตั้งเป็น 60ไปแล้วกัน แค่ 60 ก็พอใช้งานแล้วครับ ปั๊บ อู้ภาพสวยมากเลยนะพอเปิดเต็มอ่ะ ตายเลยทีเดียว 3,800 อันนี้คือเหมือนเขาประกาศให้ทุกคนหนีแล้วนะ
気をつけて。なんか変なこと起きてる。
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น ต้องระวังตัวนะเหมือนจะมี ตัวอื่นมาอีกนะ ใครวะ เฮ้ย คือตอนนี้ผมไม่พูดมากนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเสพงานภาพไป <laughs> แต่คือเขาทำมาดีมากเลยนะ ผมว่าแบบถึงมันจะเป็น cutscene ก็เหอะ แต่ว่ามันก็ดูเป็นการใส่ใจที่ดีครับ ในการแบบหา cutscene มาเล่นใน แต่ผมว่าจริงๆ gameplay มันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะ มันไม่รู้ดิ มันเป็น turn-based ที่ ผมรู้สึกว่ามันแอบ มันก็คือในสมัยนี้เกม turn-based ดีๆมีเยอะครับ แต่ว่าเกม turn-based ที่น่าจดจำมันมีน้อย แต่เราต้องรอดูว่าระบบภายในมันมีอะไรบ้าง แต่ผมไม่ค่อยได้เซียน turn-based มากหรอก แต่ว่าก็เล่นบ่อยนั่นเอง โอเค เดี๋ยว cutscene เนี่ยผมขออนุญาตข้ามเป็นช่วงๆแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มันจะเสียเวลาด้วย เพราะว่าเราจะได้รีวิวอะไรเยอะหน่อย อันนี้เอาเราเริ่มอีกตัวนี่หว่า
じゃあホームルーム終わりね。
โอ้แม่
進路志望調査のプリント、
ผู้หญิงสวมใส่แว่น
後ろから回して。
อาจารย์นะแม่ง
ああ。
เรียกว่าผู้หญิงใส่แว่นเฉยเลย ตั้งชื่อเหรอ ทำไง เอา edit ก่อน please enter your name ทำไงอ่ะ เป็นไง จูโอ มิ่ง อันนี้คือชื่อเราเลยไหม หรือว่ามันจะเป็นแค่ เอาแล้วไง ชิบหายแล้ว What the <laughs> <laughs> ไอชื่อต้องเป็นนามสกุลด้วยนะประเด็นอะ โอ้ยเพิ่งง่วงเหรอ ง่วงก็ข้ามเลยครับอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยเหรอทุกคนผมงงมากเลยมันน่าจะมีนะต้องตั้งหรือเปล่า เอาละครับเดี๋ยวเราไปสำรวจแบบกันดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนนะผมก็ยังไม่รู้เลยนะเกมตอนนี้ ยังไม่เปิดอะไรมากแต่ตอนนี้คือเขาให้เราไป hallway นะครับ ไป โอ้แต่เสียดายเนาะอยากให้มันแบบไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไร warp ฉากไปอยากให้มันแบบไปเลยต่ออย่างเงี้ยเนาะมันน่าจะแบบ แต่มันน่าจะทำให้กินสเปคขึ้นเนาะผมว่าอย่างนั้น โทรศัพท์ที่เล่นก็คือจะลำบากขึ้นนะมันต้องใช้เครื่องที่แรงขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเกิดเป็นเกมนี้สเปคกลางก็เล่นได้แล้วนะ แต่ไม่ต้องปรับสุดนะครับทุกคน ปรับสุดน่าจะเครื่องร้อนอยู่อันนี้คือต้องตามลูเฟลเหรอ
進むぞ。こちらだ。
โดดไปอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแอบขัดใจครับผมก็คือมันน่าจะเป็นตรงเวลาโดดแล้วมันแบบ ต้องรออะทั้งที่มันสามารถโดดแล้วต่อเนื่องได้อะอะไรเงี้ย แต่เข้าใจครับมันเป็นเกม turn-based ไงเนาะ มันอาจจะต้องมีอะไรหลายอย่างปัจจัย โอเค นี่มัน Jack O'Lantern ในภาค4เนี่ย
巣が効くま。
Let's go มาเลย ลองกันเถอะ Attack Melee Attack ด้วยนะ พอเปิด Reso เต็มอะสังเกตได้เลยว่าภาพมันดูคมชัดมากเทียบเท่ากับเกมในคอมได้เลยนะ ในระดับกลางๆนะเพราะว่าเกมในคอมปัจจุบันแม่งเวอร์ไปแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไร ulti เหรอ
いただいていく。
มันแอบมีความ เก็บยังไงดีอะ ผมชอบอย่างหนึ่งอะคือ Turn based อนิเมะที่ดังๆอะซึ่งมันมีไม่กี่เกมอะ เกมที่น่าจดจำก็มีไม่กี่เกมในตอนนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า น่าสนใจดีนะครับไม่รู้ดิมันดูมีความเป็นเสน่ห์ของมันอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือปุ๊บมีการ action ผสมกันด้วยนะครับโอเคมี combo กันปุ๊บยิงต่อโอ้แจ๋วมาก แต่ชอบนะมันมีความแบบเนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยมันยังไงดีอะ UI มันมีเสน่ห์อะ แล้วเราเจอบอสเหรอ
回復だ。回復しろ。
ฮิวตัวเองกันเถอะเอาไหนฮิวยังไง นี่มี item support ด้วย First Aid Medicine
使うぞ。
เรียบร้อยโอ้ยูคนน้อยเลย150เอง ปึ๊บ อะไรอ่ะมันจะโจมตีเราอีกรอบเหรอ อันนี้คืออะไร
さっきの強力な。
Defend yourself ให้เราตั้งการ์ดใช่ไหมปั๊บ มันจะตีเราใช่ไหมเราต้องการ์ดก่อน มาแล้ว ปากโอเคเราเป็น
わしが
damage เขาแค่ 79เข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะทำให้เบาลงมากเดี๋ยวเรา
込まれている。
persona อะไรรอบนี้ปั๊บตีที่ตรงแขนซ้ายมันก่อนมันใช่แขนไหมอ่ะ ต่อไปก็ตีทางขวา
わしのペル。
ソナ。
เรียบร้อยเหลือแต่หัว
出番だね。
มาบิด action กัน
いただいていく。
ปัก
約束通り、欲望のまま。
แล้วประสานเลย อ๋อเอา attack ยำตีนชัวร์ แต่ถ้าผมจำได้เพราะว่าผมลองเข้าไปเล่นแล้ว ไม่รู้มันเจ๋งดีอ่ะมันดูแบบมีหลายแบบอ่ะให้เราลองเล่นอ่ะยังไงไม่รู้ดีวะมันอิสระดีเหมือนกันนะ มาปลดล็อกบ้านแล้วนะครับมีอีเวนต์ด้วย โอเค login แล้วตอนนี้ได้ เหรียญมา100นะครับซึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกัน เราหลับก่อนแล้วกันเราตื่นมาแล้วก็ทำงานใหม่ นี่ เราฝันด้วยนะ ฝันมาวะ ไม่ใช่ฝันไอ้นี่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมจำไม่ได้แล้วมันเข้ามาคุยอะไรนะ ที่จะพูดขอต้อนรับสู่อะไรอย่างนานแล้วเคยดูมาก่อนภาคสี่ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะตอนนี้เราเลเวล6แล้วทุกคนนี้เราอยู่ท่ามกลางเมืองอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นแหละ
こんばんは。
นะฮะ
お前のために時間を割いて。
Synergy อันนี้คืออะไรอัปเกรดเอารับเรื่องของเลเวลเนาะ โอเคครับเราอยู่ท่ามกลางเมือง ไม่รู้ว่าเมืองอะไรเหมือนกันเดี๋ยวขออ่านหน่อยชิบูย่านะดีตรงนี้ที่โกโจกับซูนะสู้กันนะ
人
<laughs> ไม่ดิชิบูย่าไม่ใช่ดิมันต้องเป็นที่นั่นนี่หว่าชิบูย่าเป็นตรงที่ไอซูนะมันระเบิด map นี่หว่า เราอยู่ชิบูย่านะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำตามภารกิจมันต่อเลย อันนี้มันให้เราไปคุยกับลูเฟลนะลูเฟลอยู่ไหนวะ ตรงนี้เข้าไม่ได้เหรอ ระหว่างทางลองสำรวจแล้วกันว่าแบบมันอิสระแค่ไหนทุกคนนะ โอเคทางทำให้เรารู้ว่ามันแอบมีล็อกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็น turn-based อะมันคงจะไม่ได้อิสระในการ อันนี้มากหรอกใช่ไหม
答えを。
โอเคหรือมันอาจจะไม่ปลดล็อกก็ได้นะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
その。
โอเคการอัปเดตของมันเนี่ยบางทีเป็นถึงว่า
お時間を頂戴した。
การอัปเดต เขาเรียกว่าอะไรอะ สถานะและ status ของตัวเองอะมันดูเท่กว่าเกมที่ผมเคยลองมาหลายเกมน่ะมันดูไม่นิ่งอะเข้าใจไหม
主が。
โอเค ตัวละครนี
さあ、
้
この契約書にサインを。
น่าจะมีในภาค4แต่ว่ามันแอบอาจจะแบบอาจจะแค่ remaster มันใหม่อะไรเงี้ย ผมจำได้มันจะมีตัวละครนี้อยู่แต่ว่า
モントよ。
ไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันไหม
はじめまして。
โอเคได้อะไรมาวะเนี่ย
よろしくお願いね。
ได้มอน โฟโตเนะมอนอะไรวะเนี่ย มอนเทจก็ไม่ใช่มอนทาเน็กอ่ะไม่ใช่
お前、ぼーっとして完遂だ。
โอเคเลเวล7แล้ว แล้วยังมีรถขับด้วย เจ๋งจัด ไหนขอลองหน่อย อันนี้คืออะไร สุ่มกาชานะทุกคน ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าตัวไหนมันหายากบ้างนะเดี๋ยวขอแบบ ขออนุญาตสืบเสาะเป็นแล้วกันนะผมจะหาข้อมูลหน่อยนะอยากรู้ว่าตัวไหนมันหายากบ้างนะ โอเคครับ ทีนี้คือผมไปลอง search มาแล้วเขาบอกว่า ตัวโจ๊กเกอร์นี่เป็นตัว tier S เลยนะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นแอนทามากิซึ่งตัวไหนคือแอนวะ ขอดูหน่อย ไม่เห็นเลย อันนี้เจอแล้วตัวนี้ใช่ไหมแอนทามากิโอเค ในตู้นี้มันมีโจ๊กเกอร์ไหมถ้ามีผมก็จะสุ่มด้วย เพราะว่าตู้นี้มันน่าจะเป็นตู้สลับมือใหม่ครับผม ขออ่านเลนหน่อย มีไหมโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ชื่ออะไรในเกมนะ อันนึงโจ๊กเกอร์คือชื่อเลนนะ อามามิยะ ขออนุญาตอ่านก่อนนะครับว่ามีเลนไหม น่าเสียดายตู้นี้เหมือนจะไม่มีเลนนะทุกคน เพราะงั้นถ้าเราสุ่มตู้มือใหม่นี่คือเรามีโอกาสที่จะไม่ได้โจ๊กเกอร์นะ เราจะไม่มีอะไรได้เราต้องกลับไปรับของกันหรือเปล่านะขอแล้วรับของก่อนนี่มันต้องแจกของมึงเด้ นี่ไงได้ตั๋วมาแล้ว ว้าวโคตรเยอะด้วยตะเกียได้มา20ตัวนะ แล้วก็ได้โอเคถ้างั้นผมขออนุญาต ดูตู้นี้ก่อนนะครับ ว่าตู้นี้มันยังไง ตู้นี้ก็ตาย10นะ เอาตู้นี้ดีกว่ามั้งเอาแอนทามากิน่าจะดีกว่า เริ่มต้นไปก่อน เอาละเดี๋ยวผมสุ่มตู้นี้แล้วกันทุกคนจะได้ไม่เสียเวลา แต่เดี๋ยวขอดูเลยว่ามันมีไอ้นี่ไหม เล่นไหม ไม่มีนะเราสุ่มเลย let's go
さあ、こちらにサイン。
น่าจะเกลือนะ เดี๋ยวว่าไปดวงดาวมันโจโจ้ดีกว่า เฮ้ย มีสีทองโผล่มานะทุกคน
いいか、欲望に操られてはならぬ。
ได้ ลูเฟลนะทุกคน ลูเฟลติด tier ไหมขอดูหน่อยลูเฟลติด tier A นะทุกคน โอเค ว้าว ได้2ตัวเลยเหรอ โอเค สวยมาก อีกรอบหนึ่งนะ ดูกัน ขอแอน ขอแอน อยากได้แอนอะแอนทามากินะ
さあ、こちらにサインを。
นี่ตาร์ครูเซเดอร์อะไรกู เฮ้ยสีทองกันแล้วทำไมเกมนี้มันไม่เกลือวะอุ้ย เฮ้ย เอาแล้ว มีลุงอ่ะ มีลุง ตัวอะไรไม่ใช่ไอ้นี่แน่ๆ ไม่ใช่ตัวนี้แน่ๆ
いいか、
ได้กูลูเฟล
欲望に
綺麗なバラには
ไปตัวหนึ่ง ตัวอะไร
トゲがあんの。
นี่ไง แอนทามากิมาแล้ว แพนเทอร์นะครับทุกคน เรียบร้อย ได้ตัวซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ได้ลูเฟลมากับคุ้ม เอ้าไม่ใช่ดิ ใช่ป่ะมันคือลูเฟลปะ เออ ลูเฟลถูกแล้ว โอเค แต่คือ ลูเฟลมันไม่ใช่4ดาวหรอ เราไปกันต่อเลยครับ ชนเลยบัม ดัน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  <laughs> อันนี้คือเราขับรถมาเจอกับตัวศัตรูแล้วทุกคน
それに心当たりがあるのだな。
จัดการ enemy กันเถอะ Persona เจาะเกาะก่อนนี้ปะ
いただいていく。
ปากโอ้โหมึงเกาะหายเลยไม่พอเลือดจะหายนะ
テルプシコレ。
ไอตัวนี้ติดวิกเหรอเอาตัวนี้กันทีนี้เลย มันแรงไหมอะโมนา
ペルソナデュオ。
อ๋อมันเป็น full AOE เหรอ อ๋อเอาเลย
華麗に見せるわよ。
ตึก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 
フィニッシュ行くわよ。
นี่มีท่า finisher ด้วย หายหมดดงเลยเหรอ ตีฟนี่ไงเราอัพตัวเขาได้แล้วแย่ปลดล็อกแล้ว
そろそろ暴れたい気分かも。
มาขออนุญาตปั้นมอร์แกน่าหน่อยนะครับ
強くなるなら人間
ไม่ใช่มอร์แกน่าแอน
でしょ。
โอเคน้องแอนเราต้องมาก่อนนะน้องแอน
ニューパワーゲット。オッケー。
ต่อไปก็ปั้นน้องนี่ลูเฟล
さて、
นี่
仕事のどう戦っていく。
ตัวเก่งตัวเก่ง
お前の指針にも注目しておく。
มันเป็น support แหละมันเลยเก่งผมว่ามันเป็น sup ที่ดีแล้วก็เป็นตัวจ่าย damage เพิ่มได้ดีครับ
どうだ、見違えたか。
เอาไปหนึ่ง
どうだ、
ผมปลดดาวได้โคตรเยอะ
見違え、これまで以上にどうだ、見違えたか。
<laughs> มาถึงกูได้ไอ้ลูเฟลนี่แบบกระหน่ำกระหน่ำมากเลยนะพูดถึง
注目されるとがぜんやる気。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาตัวละครเราไปเล่นก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน มา กลับมาให้นี่อีกแล้วเหรอไม่ใช่อันนี้มัน stadium นี่หว่า วิ่งนะวิ่งเลยจะได้ไว ดัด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 โอเค ทำไมเวลาเดิมต้องมีอะไรแบบเป็นเอฟเฟกต์ด้วย <laughs> ไม่ใช่นะใน cutscene มันยังมีอ่ะ งงมากเลย After school evening โอเคมีบอกช่วงเวลาเลยเหรอ มาบ้านแล้วตอนนี้คือ เฮ้ยมี craft เหรอไหนดูซิ ทำไงอ่ะ นี่ไง workbench craft grabber grappling hook เดี๋ยวนะมึง craft ของใช้ในห้องนอนเหรอ โหดเลยวะมึงเด็กม.ปลายปะเนี่ย มันเด็กม.ปลายไม่ใช่เหรอวะใช่ปะมาในส่วนนี้คือเรามาลองดูของภายในดีกว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถรับฟรีได้รายวันนะครับผม อันนี้จะเป็นพวก shop นะเราก็สามารถเข้ามารับฟรีรายวันได้ทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยแต่เราสามารถกดรับเพิ่มได้นะเนี่ยใช้60
大事っちゃよ。
ได้ premium card เหรอ กูเอา
毎度
นายบอกจะไม่ใช้เพชรไง
おおきにね。
อ๋อประเภทเติมโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
次のご来店も
ล่าก่อนเลยเพชรเติมกูไม่เอา
楽しみにしてるね。
積み重なった努力は
さて、華麗に決めてあげる。
ผมจะไม่ปั้นตัวพร่ำเพรื่อทุกคนผมจะปั้นตัวเฉพาะจำเป็นจริง
任せたかんね。
เฮ้ยจริงๆเราเข้ามาสุดต่อแล้วนะเอาผมรอไอ้ฟตู้แล้วก่อนจบนะครับทุกคนมา รับความเกลือกันหน่อย มาดูกันเราจะได้อะไรเดี๋ยวเราที่ผมเขียนเป็นรูปอะไรดี
さあ、こちらにサインを。
โอเคเป็น PS 5 X ภาษาแม่งก็เขียนลำบากใช่ไหมเนี่ย โอเคสีทองว่ะ ก็พอรับได้แต่ไม่ใช่ตัวละครหายากเท่าไหร่อาจจะเป็นลูเฟล ไม่ใช่เป็นโมนานะครับไม่เป็นไรครับโมนาก็โมนาครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับPersona 5 Phantom X นะครับก็ น่าสนใจดีนะครับเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะแบบอะไรใหม่ๆที่ในโทรศัพท์เราก็มีเพิ่งจะมีกันมาได้นะครับเพราะว่าปกติเกมแบบระดับกราฟิกหรือว่า อะไรหลายๆอย่างภายในเกมนี้มันเป็นไปได้ยากที่จะเข้ามาในโทรศัพท์ครับซึ่งถ้าเราเห็นก็จะมีไม่กี่เกมนะครับผมไม่พูดชื่อเกมแล้วกันนะครับเพราะว่า แต่ละค่ายเขาก็ทำไว้ดีคนละสไตล์ครับผมก็คือเราจะไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับตรงนี้ อันนี้อยู่ที่ว่าความชอบแล้วนะครับแต่สำหรับผมผมชอบเกมนี้มากเรื่องของ หลักๆผมชอบเรื่อง UI มันสุดยอดมากเลย นะครับมันรู้สึกมันดูเท่อะสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆเขาก็ยังทำมานะครับซึ่งมันดูแบบ น่าสนใจมากนะครับอันนี้ผมเข้ามารับของแล้วกันนะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมมารับกันได้นะตรงนี้มันเป็นของรับเล็กๆน้อยๆนะครับปลดล็อก tutorial อะไรเงี้ยผมมารับกันได้นะผมก็ไปดูจากไอ้คนจีนเขาทำมาแหละผมก็ทำตามเขา <laughs> ครับก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับทุกคนก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็น แนวทางของเกมแล้วก็ ปัจจัยภายในที่ทำให้ทำไมเราถึงอยากเล่นกันต่อนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมสามารถขออภัยครับอยากให้ผมทำคลิปต่อนะครับก็ สามารถพิมพ์+1หรือว่าสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับในใต้คอมเมนต์เลยนะครับว่าอยากให้ทำคลิปต่อหรืออะไรพวกนี้ก็แนะนำมาได้นะครับผมก็พร้อมจะรับฟังนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรสามารถเสนอแนะมาได้นะครับในการปั้นตัวละครครับผมก็จะลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe ช่องจูคอมมิกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ